ทศวรรษก่อนที่ SamAltman จะเปิดตัว ChatGPT และกลายเป็นโฉมหน้าของการปฏิวัติ AI เขาเคยเป็นประธานของ Y Combinator ซึ่งเป็นโรงเรียนสตาร์ทอัพที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ในฐานะประธานของ YC แซมได้ฟูมฟักบริษัทมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในอนาคต ตั้งแต่ Cruise ไปจนถึง Flexport และ Scale AI แต่มีสตาร์ทอัพอยู่หนึ่งรายที่แซมมองว่าจะยิ่งใหญ่กว่าทั้งหมด มากเสียจนหลังจากบริษัทนี้จบการศึกษาจาก Y Combinator แซมก็ได้เป็นประธานของบริษัท และเป็นผู้นำในการระดมทุนรอบต่อไป แซมนำเงินส่วนตัวหลายล้านดอลลาร์มาลงทุนในบริษัทนี้ และต่อมาได้นำชื่อเสียงของเขามาเป็นเดิมพันเพื่อนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ผ่าน SPAC ในปี 2024 สตาร์ทอัพนั้นคือ OKLO และในวันนี้มันเป็นหนึ่งในหุ้นที่พุ่งแรงที่สุดของ Wall Street โดยมีราคาหุ้นเพิ่มขึ้น 500%ในปีที่ผ่านมา และ 200%ในปี 2025 เพียงไม่ถึงปี ณ เวลาที่ทำวิดีโอนี้ Oklo กำลังให้สัญญากับโลกว่าพวกเขาสามารถสร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเท่าอ่างน้ำร้อน ที่สามารถทำงานได้ด้วยตัวเอง ป้องกันการหลอมละลาย และทำงานได้โดยไม่ต้องมีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้อง ถูกออกแบบมาเพื่อจ่ายพลังงานให้กับศูนย์ข้อมูล ฐานทัพทหาร และแท่นขุดเจาะน้ำมันเป็นเวลา 20 ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง นักลงทุนไม่ได้เดิมพันแค่ว่า Oklo จะเป็นคำตอบของหนึ่งในความท้าทายที่สำคัญที่สุดของโลกในด้านการผลิตพลังงาน แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญสู่อนาคตของปัญญาประดิษฐ์อีกด้วย แซมรู้มานานหลายปีแล้วว่า ไม่มีทางที่จะมี AI ที่เหลือเฟือได้ หากไม่มีพลังงานที่เหลือเฟือ และตอนนี้ที่ AI อยู่ในมือของเราแล้ว และศักยภาพและขนาดของมันก็ชัดเจน เขาคิดถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอย่าง OpenAI กำลังชนกำแพงที่พวกเขาพร้อมจะจ่ายทุกราคาเพื่อทะลวงผ่านไปให้ได้ มันมีพลังงานสะอาดที่เชื่อถือได้ไม่เพียงพอจะขับเคลื่อนการปฏิวัติ AI จากข้อมูลของ McKinsey ศูนย์ข้อมูลใช้พลังงานไปแล้ว 5%ของความต้องการพลังงานในสหรัฐ ซึ่งเป็นส่วนแบ่งที่จะเพิ่มขึ้นเกือบ 3 เท่า เป็น 12%ภายในปี 2030 แต่การจะบอกว่า Oklo ยังห่างไกลจากการบรรลุเป้าหมายอันสูงส่งนั้น ถือเป็นการพูดที่เร็วเกินไป บริษัทนี้ยังไม่ทำเงิน ยังไม่ได้สร้างผลิตภัณฑ์ หรือแม้แต่ยังไม่ได้รับการอนุมัติให้สร้างผลิตภัณฑ์นั้นเลย แล้วสตาร์ทอัพที่ยังไม่มีรายได้รายนี้ จะสามารถเปลี่ยนแปลงตลาดที่สำคัญที่สุดของโลกได้หรือไม่ หรือนี่เป็นเพียงหุ้นพลังงานที่ถูกโหมกระแสเกินจริงล่าสุด ที่กำลังมุ่งหน้าสู่สุสานเดียวกับ Enron หรือ Chesapeake โอเคครับ ก่อนที่เราจะเจาะลึกเรื่องนี้ ผมอยากเชิญชวนให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานไอเดียลงทุนสักหน่อยครับ กดแล้วก็ไปต่อกันเลย
เรื่องราวต้นกำเนิดของ Oklo ความหลงใหลในเทคโนโลยีนิวเคลียร์ของเจคอบ ดิวิตผู้ร่วมก่อตั้งและ CEO ของ OKLO ย้อนกลับไปตั้งแต่วัยเด็กของเขา มันเหมาะสมอย่างยิ่งที่เขาเติบโตขึ้นในนิวเม็กซิโก ที่ซึ่งอาวุธนิวเคลียร์ชิ้นแรกถูกพัฒนาขึ้นในสวนหลังบ้านของเขาที่ลอสอาลามอส ขณะที่กำลังทำปริญญาเอกด้านวิศวกรรมนิวเคลียร์ที่ MIT เจคอบได้พบกับผู้ร่วมก่อตั้งและ COO ของเขา แคโรไลน์ คอกแครน ที่ซึ่งพวกเขามีความผูกพันกันจากความหลงใหลในปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อหลายพันล้านปีก่อนในแอฟริกาตะวันตก The Oklo ตามที่นักประวัติศาสตร์เรียกกัน มันคือเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ตามธรรมชาติ ที่ซึ่งแหล่งแร่ยูเรเนียมเกิดปฏิกิริยาฟิชชันขึ้นเองตามธรรมชาติ และทำงานอย่างปลอดภัยเป็นเวลาหลายแสนปี เจคอบและแคโรไลน์ได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งนี้มาก พวกเขาจึงตั้งชื่อสตาร์ทอัพตามชื่อนี้ ทั้งคู่เติบโตขึ้นมา โดยได้เห็นอุบัติเหตุอย่างเชอร์โนบิล ซึ่งทำให้ความสนใจของสาธารณชน และเงินทุนหันเหออกจากพลังงานนิวเคลียร์ แต่ความจริงก็คือ ความกลัวเรื่องอุบัติเหตุไม่ใช่เหตุผลเดียวที่การผลิตนิวเคลียร์ไม่แพร่หลายมากนัก ปัจจุบันคิดเป็นประมาณ 1 ใน 5 ของการผลิตพลังงานในสหรัฐ โรงไฟฟ้าแบบดั้งเดิมเป็นหายนะทางการเงิน โดยโครงการต่างๆ มักจะใช้งบประมาณเกินไปหลายพันล้าน และล่าช้ากว่ากำหนดหลายปี สำหรับแคโรไลน์และเจคอบ มันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้ แทนที่จะสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ซับซ้อน ซึ่งใช้เวลาสร้างนานหลายทศวรรษ จะเป็นอย่างไรถ้าคุณสามารถสร้างเครื่องปฏิกรณ์ขนาดเล็กที่ควบคุมตัวเองได้ ซึ่งสามารถผลิตได้ในโรงงาน และนำไปติดตั้งที่ไหนก็ได้
เทคโนโลยีของ OKLO เป้าหมายของ OKLO คือการเป็นทุกสิ่งที่เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบดั้งเดิมไม่ได้เป็น ลองดูโรงไฟฟ้าอย่าง Vogtle ในจอร์เจีย มันใช้เวลากว่า 15 ปีในการสร้าง มีค่าใช้จ่ายกว่า 35,000 ล้านดอลลาร์ และครอบคลุมพื้นที่หลายพันเอเคอร์ เฉพาะถังปฏิกรณ์อย่างเดียวก็หนัก 12,200 ตัน และต้องใช้การขนส่งแบบพิเศษและเครนขนาดมหึมาเพื่อติดตั้ง โรงไฟฟ้าแบบนี้ต้องการคนงานหลายพันคนเพื่อปฏิบัติงานอย่างปลอดภัย มันต้องเชื่อมต่อโดยตรงกับโครงข่ายไฟฟ้าหลัก ที่สำคัญมันใช้น้ำในปริมาณมหาศาล สูงถึง 3 ลิตรต่อการผลิตไฟฟ้าทุกๆ กิโลวัตต์ชั่วโมง ความซับซ้อนนั้นน่าตกใจ ดังนั้นเครื่องปฏิกรณ์แบบดั้งเดิมจึงมีระบบความปลอดภัยหลายพันระบบ ระบบสำรองสำหรับระบบสำรอง และห้องที่ดูเหมือนศูนย์ควบคุมภารกิจของนาซา เมื่อมีอะไรผิดพลาด ผลที่ตามมาอาจเป็นหายนะ ทีนี้ลองนึกภาพนี้แทน แหล่งพลังงานขนาดเท่าตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งสินค้าที่ฝังอยู่ใต้ดิน ที่ไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ต้องการการบำรุงรักษาน้อยที่สุด และสามารถควบคุมได้จากระยะไกล นั่นคือเครื่องปฏิกรณ์ออโรราของ OKLO ซึ่งสามารถผลิตไฟฟ้าได้ 15-75 เมกะวัตต์ เพียงพอที่จะจ่ายไฟให้บ้าน 10,000 ถึง 60,000 หลัง หรือที่สำคัญกว่านั้น คือเพียงพอที่จะใช้งานศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่หรือฐานทัพทหารเป็นเวลา 20 ปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง จุดแตกต่างที่สำคัญที่คุณควรจำเกี่ยวกับ OKLO ก็คือ มันใช้นิวตรอนเร็วแทนที่จะเป็นนิวตรอนช้าที่เครื่องปฏิกรณ์แบบดั้งเดิมต้องใช้ สิ่งนี้ทำให้มันสามารถใช้เชื้อเพลิงพิเศษที่เรียกว่า HALEU High Assay Low Enriched Uranium ซึ่งมีความเข้มข้นมากกว่าทำให้แกนเครื่องปฏิกรณ์มีขนาดเล็กลงมาก ในขณะที่ยังคงผลิตพลังงานได้เป็นจำนวนมาก จุดแตกต่างที่สำคัญอีกอย่างคือออโรราไม่ต้องอาศัยการอยู่ใกล้น้ำหรือการใช้น้ำ แทนที่จะใช้การระบายความร้อนด้วยน้ำ มันใช้สารหล่อเย็นโลหะเหลวที่ขนส่งผ่านท่อความร้อนขั้นสูง ซึ่งหมายความว่าเครื่องปฏิกรณ์สามารถนำไปติดตั้งที่ไหนก็ได้ แม้แต่ในทะเลทรายที่ห่างไกล ขจัดข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ที่เคยจำกัดพลังงานนิวเคลียร์ไว้ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ไม่มีความหมายเลยเว้นแต่เครื่องปฏิกรณ์ของ OKLO จะปลอดภัย ความปลอดภัยของนิวเคลียร์แบบดั้งเดิม อาศัยระบบเชิงรุก เช่น ปั๊ม วาล์ว เครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง และแม้แต่ผู้ปฏิบัติงานที่ต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาที ในทางกลับกัน ความปลอดภัยของออโรราเป็นแบบ passive โดยอาศัยกฎของฟิสิกส์ในการควบคุมมันเอง หากเครื่องปฏิกรณ์เริ่มร้อนเกินไป แกนโลหะจะขยายตัวตามธรรมชาติ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น นิวตรอนจะรั่วไหลออกมามากขึ้น ซึ่งจะทำให้ปฏิกิริยานิวเคลียร์ช้าลงโดยอัตโนมัติ มันเหมือนกับการมีเทอร์โมสแตตติดตั้งอยู่ในหลักฟิสิกส์ของเครื่องปฏิกรณ์ หมายความว่ามันไม่สามารถหลอมละลายได้เลยหากเกิดความร้อนสูงเกินไป แนวคิดเรื่องความปลอดภัยแบบ passive นี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับโลกพลังงานนิวเคลียร์ ย้อนกลับไปในปี 1986 นักวิทยาศาสตร์ที่ Idaho National Laboratory ได้นำทฤษฎีนี้ไปทดสอบขั้นสูงสุด โดยจงใจก่อวินาศกรรมระบบความปลอดภัย และเครื่องปฏิกรณ์ก็ปิดตัวลงได้สำเร็จ สิ่งนี้อธิบายถึงการเลือกสถานที่ของบริษัทสำหรับเครื่องปฏิกรณ์เครื่องแรก ซึ่งจะถูกสร้างขึ้นที่ Idaho National Laboratory และพวกเขาตั้งเป้าที่จะให้มันเริ่มทำงานได้ภายในปี 2027 แต่ก่อนที่ผมจะไปต่อจากเรื่องเทคโนโลยี แล้วเรื่องกากนิวเคลียร์ล่ะ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบดั้งเดิมไม่ได้ไร้มลพิษ มันปล่อยสารกัมมันตรังสีที่ยังคงเป็นอันตรายไปอีกหลายพันปี สหรัฐมีกากนิวเคลียร์ประมาณ 90,000 ตันที่เก็บไว้โดยไม่มีที่ไป OKLO วางแผนให้เครื่องปฏิกรณ์ของตนใช้กากเหล่านั้นเป็นเชื้อเพลิง เปลี่ยนภาระอันใหญ่หลวงให้กลายเป็นแหล่งพลังงาน ปัจจัยทั้งหมดนี้ทำให้เทคโนโลยีของ OKLO ดูไม่ต่างอะไรกับปาฏิหาริย์ แต่รูปแบบธุรกิจที่อยู่เบื้องหลัง OKLO นั้นแตกต่างจากบริษัทนิวเคลียร์ใด ๆ ที่เคยมีมาก่อน
โมเดลธุรกิจของ OKLO บริษัทนิวเคลียร์ส่วนใหญ่พยายามขายเครื่องปฏิกรณ์ให้คุณ แต่ OKLO ต้องการขายไฟฟ้าให้คุณ แทนที่ลูกค้าจะต้องซื้อ ขอใบอนุญาต และดำเนินการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของตนเอง OKLO จะสร้าง เป็นเจ้าของ และดำเนินการเครื่องปฏิกรณ์ด้วยตัวเอง ลูกค้าจะลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาว โดยซื้อไฟฟ้าสะอาดของ OKLO ในราคาคงที่เป็นเวลา 20 หรือ 30 ปี แล้วลูกค้าเหล่านี้คือใครกันแน่
พวกเขาคือกลุ่มองค์กรที่ทำกำไรได้มหาศาลที่สุดในโลก อย่างเช่น ศูนย์ข้อมูล ฐานทัพทหาร และแหล่งอุตสาหกรรม อย่างบ่อน้ำมันและก๊าซ สถานที่ที่ต้องใช้พลังงานมหาศาลเหล่านี้ มักจะอยู่ห่างไกลจากแหล่งพลังงานทั่วไป และพวกเขาก็ต้องการให้ Oklo มาเป็นแหล่งพลังงานให้อย่างยิ่ง จนถึงตอนนี้ Oklo ได้ลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากว่า 14 กิกะวัตต์ ซึ่งเป็นกำลังการผลิตไฟฟ้าเท่ากับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบดั้งเดิม 14 แห่ง ลูกค้ารายแรก ๆ ได้แก่ Switch ผู้ให้บริการศูนย์ข้อมูล Diamondback Energy ยักษ์ใหญ่ด้านน้ำมันและก๊าซ และแม้แต่กองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งได้มอบสัญญาให้ Oklo จ่ายพลังงานให้กับฐานทัพอากาศไอเอลเซนที่ห่างไกลอย่างมากใน阿拉สกา นี่เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น แต่ผมได้ลองคำนวณตัวเลขดูเล็กน้อย เพื่อดูว่า Oklo จะสามารถตอบสนองความต้องการที่พวกเขาได้รับมาจนถึงตอนนี้ได้อย่างไร เครื่องปฏิกรณ์ออโรราขนาด 50 เมกะวัตต์ที่ทำงานอย่างต่อเนื่องที่ความจุประมาณ 80%สามารถผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ 350,000 เมกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี Oklo ตั้งเป้าที่จะขายไฟฟ้าในราคา 80-130 ดอลลาร์ต่อเมกะวัตต์ชั่วโมง ดังนั้นสมมุติว่าที่ราคา 100 ดอลลาร์ต่อเมกะวัตต์ชั่วโมง เครื่องปฏิกรณ์เครื่องเดียวสามารถสร้างรายได้ 700 ล้านดอลลาร์ตลอดอายุการใช้งาน 20 ปี ทีนี้เมื่อเราพิจารณาว่า Oklo ได้ลงนามสัญญา 14,000 เมกะวัตต์จากลูกค้าที่มีศักยภาพ นั่นหมายถึงต้องใช้เครื่องปฏิกรณ์ขนาด 50 เมกะวัตต์จำนวน 280 เครื่อง เพื่อจ่ายไฟให้ครบ หาก Oklo สามารถทำให้เครื่องปฏิกรณ์ทั้งหมดนั้นทำงานได้ นั่นคือรายได้ 9,800 ล้านดอลลาร์ต่อปี และรายได้รวม 200,000 ล้านดอลลาร์ในระยะเวลา 20 ปี ขอย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นเพียงการคาดเดา แต่ capitalization ของ Oklo ที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ สะท้อนให้เห็นความเชื่อของนักลงทุนว่า บริษัทสามารถคว้าส่วนแบ่งแม้เพียงเล็กน้อยจากข้อตกลงที่ได้ลงนามไป แต่เรามาพูดความจริงกันดีกว่า ความต้องการไม่ใช่ความเสี่ยงที่ Oklo ต้องเผชิญกับธุรกิจของตน
ความเสี่ยง Oklo จะล้มเหลวได้อย่างไร แม้จะมีคำมั่นสัญญาทางเทคโนโลยี และกราฟหุ้นที่เฟื่องฟูของ Oklo แต่ก็มีความจริงอันน่าสลดใจอยู่หนึ่งอย่าง พวกเขาถูกปฏิเสธโดยคณะกรรมการกำกับกิจการนิวเคลียร์ NRC ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลกลาง ที่ต้องให้ไฟเขียวกับเครื่องปฏิกรณ์ใด ๆ ที่สร้างขึ้นในสหรัฐอเมริกา ในเดือนมกราคม 2022 หน่วยงานได้ปฏิเสธคำขอใบอนุญาตประกอบการก่อสร้างแบบผสมผสานของ Oklo โดยอ้างว่าบริษัทล้มเหลวในการส่งข้อมูลทางเทคนิคที่สำคัญซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตั้งแต่นั้นมา Oklo ได้กลับไปเจรจากับ NRC อีกครั้ง และกำลังจะยื่นข้อเสนอใหม่ แต่ก็ไม่มีการรับประกันว่าจะได้รับอนุมัติ เส้นทางด้านกฎระเบียบสำหรับเครื่องปฏิกรณ์ขั้นสูง เป็นดินแดนที่ไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่า NRC ถูกออกแบบมาเพื่อประเมินเครื่องปฏิกรณ์น้ำมวลเบาแบบดั้งเดิมกว่า ไม่ใช่เครื่องปฏิกรณ์เร็วที่ Oklo กำลังพัฒนา อย่างไรก็ตาม การเพิ่มการผลิตนิวเคลียร์เป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆของสมาชิกรัฐสภาอเมริกันทั้งสองพรรค กฎหมายลดเงินเฟ้อของไบเดนรวมถึงเงินจูงใจหลายพันล้านดอลลาร์สำหรับเรื่องนี้ และล่าสุดรัฐบาลทรัมป์ได้ส่งสัญญาณสนับสนุนพลังงานนิวเคลียร์อย่างมาก ในวันที่ 23 พฤษภาคม 2025 ทรัมป์ได้ลงนามในคำสั่งผู้บริหารหลายฉบับที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนิวเคลียร์ รวมถึงฉบับหนึ่งที่สั่งการให้ NRC ลดภาระด้านกฎระเบียบ และเร่งรัดการออกใบอนุญาต การอยู่ในอุตสาหกรรมที่มีกฎระเบียบมากที่สุดในโลก ไม่ใช่ปัญหาเดียวของ Oklo การสร้างและพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีนี้ใช้งานได้จริง จะใช้เวลาหลายปี บริษัทตั้งเป้าไว้ว่า ปลายปี 2027 จะมีเครื่องปฏิกรณ์เครื่องแรกที่ Idaho National Laboratory เปิดใช้งาน และพวกเขากำลังข้ามขั้นตอนการสร้างต้นแบบ โดยหวังว่าจะตรงไปที่เครื่องปฏิกรณ์เชิงพาณิชย์ที่ไซต์นี้เลย คำถามสำคัญอีกข้อคือ เชื้อเพลิง HALU ที่ Oklo ต้องใช้ในการเดินเครื่องปฏิกรณ์จะมาจากไหน กระทรวงพลังงานของสหรัฐได้ให้คำมั่นสัญญาแบบมีเงื่อนไข ว่าจะจัดหาเชื้อเพลิงนี้ แต่โครงสร้างพื้นฐานในการผลิตในปริมาณมาก ยังคงไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด หากจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่า Oklo กำลังสร้างรถยนต์ที่ต้องการนำออกวิ่งบนถนน ทันทีที่ออกจากสายการผลิต และหวังว่ารัฐบาลจะสามารถหาน้ำมันมาให้ได้ ผมต้องชี้ให้เห็นถึงภาพรวมการแข่งขันด้วย เพราะ Oklo ไม่ใช่บริษัทเดียวที่กำลังแข่งขันกันพัฒนาพลังงานนิวเคลียร์ NuScale Power ก็เป็นบริษัทมหาชนที่มีมูลค่าตลาดใกล้เคียงกับ Oklo บริษัทได้รับการอนุมัติจาก NRC แล้วสำหรับเครื่องปฏิกรณ์โมดูลาร์ขนาดเล็ก ซึ่งใช้การออกแบบเครื่องปฏิกรณ์น้ำมวลเบาแบบดั้งเดิมกว่า และมี 12 หน่วยอยู่ระหว่างการผลิต โดยกำหนดเป้าหมายให้มีเครื่องปฏิกรณ์ที่ใช้งานได้ในปี 2030 นอกจากนี้ยังมี Terra Power บริษัทนิวเคลียร์เอกชนที่ได้รับการสนับสนุนจากบิลเกตส์ซึ่งพยายามสร้างโมดูลขนาดใหญ่กว่ามากที่ 300 เมกะวัตต์ คล้ายกับ Oklo คือใช้การออกแบบเครื่องปฏิกรณ์เร็วแบบเดียวกัน ที่ใช้เชื้อเพลิง HALU และยังไม่ได้รับการอนุมัติจาก NRC แต่มันก็เหมือนกับการเปรียบเทียบ Apple กับส้ม เพราะทั้ง Terra Power และ NuScale มีรูปแบบธุรกิจที่แตกต่างจาก Oklo พวกเขากำลังพยายามขายไฟฟ้าให้กับโครงข่ายหลักที่ให้บริการเมืองใหญ่ ๆ การออกแบบเครื่องปฏิกรณ์ขนาดเล็กของ Oklo นั้นเป็นเอกลักษณ์ และการมุ่งเน้นไปที่การจ่ายพลังงานให้กับพื้นที่เชิงพาณิชย์ที่ห่างไกล ซึ่งโครงข่ายไฟฟ้าแบบดั้งเดิมเข้าไม่ถึง เป็นกลยุทธ์ที่แตกต่างจากคู่แข่งโดยสิ้นเชิง มีข้อโต้แย้งว่า Oklo อาจเคลื่อนไหวได้เร็วกว่า โดยการทำงานร่วมกับภาคเอกชน เพราะมีขั้นตอนทางราชการน้อยกว่า และผลิตภัณฑ์สามารถสร้างเป็นมาตรฐานและเปิดตัวได้เร็วกว่า ผลการดำเนินงานของหุ้น Oklo จนถึงปัจจุบัน เป็นภาพสะท้อนของเทคโนโลยีที่มีความเสี่ยงสูง และไม่เหมือนใครนี้ รวมถึงกลยุทธ์ทางธุรกิจที่พวกเขาอ้างว่าสามารถทำได้จริง กระแสความนิยมนั้นรักษายาก และคำถามหนึ่งที่ผมมีคือ นักลงทุนจะอดทนได้นานแค่ไหน เมื่อมีการใช้งบประมาณเกินกำหนด ความล่าช้า และการอนุมัติตามกฎระเบียบ ผมหมายถึงสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติสำหรับอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ และ Oklo ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะต้องใช้เวลาอีกทศวรรษหรือมากกว่านั้นสำหรับ Oklo เพื่อพิสูจน์ว่าธุรกิจนี้ไปรอดได้จากมุมมองพื้นฐาน โอกาส คอขวดพลังงาน 1 ล้านล้านดอลลาร์ ในเดือนมีนาคมของปีนี้ บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกจำนวนหนึ่ง รวมถึง Amazon Google และ Meta ตลอดจนธนาคาร 14 แห่ง และ 31 ประเทศ ได้ให้คำมั่นว่าจะเข้ามามีบทบาทในการเพิ่มกำลังการผลิตพลังงานนิวเคลียร์ทั่วโลกให้เป็น 3 เท่าภายในปี 2050 คำสั่งให้โลกต้องลงทุนในพลังงานนิวเคลียร์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่รัฐบาลและบริษัทสาธารณูปโภค บริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก และธนาคารที่ใหญ่ที่สุด ต่างก็มีภารกิจที่ต้องนำเงินทุนมาสนับสนุนอุตสาหกรรมนี้ เป็นที่ชัดเจนว่าเครื่องปฏิกรณ์แบบดั้งเดิมไม่สามารถสร้างได้เร็ว หรือถูกพอที่จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ และมีเพียงไม่กี่บริษัทที่ก้าวหน้าพอที่จะสร้างปาฏิหาริย์ได้ แต่ในบรรดาบริษัทที่ไล่ตามอนาคตนิวเคลียร์ใหม่ การที่ Oklo มุ่งเน้นอย่างชัดเจนในการตอบสนองความต้องการด้านพลังงานของ AI ทำให้มันกลายเป็นหุ้นพลังงานและ AI ที่ไม่เหมือนใครในตัวเดียวกัน อย่างที่ผมได้กล่าวไปตอนต้นของวิดีโอนี้ ศูนย์ข้อมูลคาดว่าจะใช้พลังงาน 12%ของความต้องการพลังงานในสหรัฐภายในปี 2030 หากคุณเชื่อในคำมั่นสัญญาของปัญญาประดิษฐ์ การเดิมพันกับ Oklo อาจไม่แตกต่างจากการเดิมพันกับ Nvidia หรือ Google ดังนั้นบอกให้ผมรู้ในคอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับ Oklo และอนาคตที่บริษัทกำลังพยายามสร้างขึ้น คำถาม ในฐานะนักลงทุน คุณลงทุนหุ้นตัวนี้อยู่แล้วหรือยัง ก่อนที่คุณจะไป อย่าลืมกดติดตามช่องไอเดียลงทุนไว้ เพื่อไม่พลาดไอเดียลงทุนใหม่ๆ และมุ่งสู่เป้าหมายไปด้วยกันนะครับ
Can generate enough power to meet the growing demand on their own. While wind and solar only generate energy when the wind is blowing or the sun is shining, nuclear is producing clean power around the clock. Plus, it uses fewer resources. Just one nuclear power plant can do the job of over 400 wind turbines or 3 million solar panels.
Which means it's clearly lined up to be both the cheapest and the most sustainable. Altogether, it creates just this sort of honestly silver bullet type.
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ